จู่ๆท้องฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม คุณเงยหน้ามองและเห็นผีเสื้อนับล้านตัว คุณโชคดีมากที่ได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงามนี้ การอพยพประจำปีของผีเสื้อจักรพรรดิในทุกฤดูใบไม้ร่วง เมื่อวันสั้นลงและอุณหภูมิลดลง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐและแคนาดา สิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้จะออกจากแหล่งเพาะพันธุ์ในฤดูร้อน พวกมันเดินทางไกลถึง สี่พันแปดร้อย กิโลเมตรไปยังเม็กซิโก และไม่กลับมาอีกเลย พวกมันอยู่ในพื้นที่ที่หนาวเย็นบนภูเขาสูง ผีเสื้อจักรพรรดิหลายล้านตัวอาศัยอยู่อย่างปลอดภัยบนยอดต้นสนโอยาเมล เมื่อหมดหน้าหนาวแล้ว พวกมันก็จะอพยพกลับไปทางเหนือ พวกมันแวะพักแถวๆเท็กซัสเพื่อผสมพันธุ์และวางไข่บนต้นมิลวีด ไม่กี่วันหลังจากนั้น ไข่เหล่านี้จะกลายเป็นตัวหนอนที่กินพืช จนกลายเป็นผีเสื้อที่โตเต็มวัย ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกมันต้องเดินทางต่อไปทางเหนือ จนกว่าจะพบแหล่งเพาะพันธุ์ใหม่ ในกระบวนการนี้ ผีเสื้อรุ่นใหม่ๆจะเกิดขึ้นตลอดเส้นทาง และอาจมีผีเสื้อเกิดขึ้นถึงห้ารุ่น กว่าพวกมันจะอพยพไปถึงแคนาดา เป็นเรื่องลึกลับตามธรรมชาติที่ผีเสื้อที่อพยพไปทางใต้มีชีวิตอยู่ได้นานถึงแปดเดือนโดยเดินทางตามกระแสลม แต่จะมีชีวิตอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด สัปดาห์เมื่ออพยพกลับไปทางเหนือ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าทำไมผีเสื้อจักรพรรดิถึงต้องอพยพ และพวกมันรู้เส้นทางได้อย่างไร มันอาจเชื่อมโยงกับการออกดอกของต้นมิลวีด ซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกมัน พวกมันอาจจะหาเส้นทางโดยใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ วาฬหลังค่อมเป็นแชมป์ตัวจริงเมื่อพูดถึงขนาด และการอพยพของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พวกมันเดินทางได้ไกลถึง แปดพัน กิโลเมตรเพื่อหาอาหาร ในฤดูร้อน พวกมันจะอพยพไปทางขั้วโลกที่หนาวเย็น ซึ่งมีตัวเคยและปลาตัวเล็กมากมาย ในฤดูหนาว พวกมันจะลงไปสู่ทางใต้สู่น่านน้ำเขตร้อนของเส้นศูนย์สูตร พวกมันยังไปหาคู่ด้วย พวกมันมีสถานที่เฉพาะในการไปรวมตัวกันเหล่านี้ ในช่วงผสมพันธุ์ในฤดูหนาว คุณจะได้ยินวาฬหลังค่อมตัวผู้ร้องเพลง ซึ่งมักจะเป็นการดึงดูดตัวเมียหรือแสดงอาณาเขตของมัน พวกมันจะร้องเพลงอยู่นานมาก และสามารถร้องเพลงเดิมได้หลายชั่วโมง เมื่อเพลงเปลี่ยนไป วาฬตัวผู้ที่กำลังร้องเพลงและอพยพก็จะเปลี่ยนโทนเสียงใหม่ มันน่าทึ่งมากที่พวกมันทำแบบนี้ได้ ในการเดินทางเป็นฝูงที่มีระยะทางกว่า สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร เต่าทะเลอพยพด้วยเหตุผลด้านอารมณ์มากกว่า เต่าน่ารักน่ารักพวกนี้กลับมาวางไข่ในจุดเดิมที่พวกมันเกิดมาเป็นร้อยล้านปีแล้ว พวกมันสามารถว่ายน้ำได้หลายพันกิโลเมตร โดยส่วนใหญ่เมื่อฤดูเปลี่ยนแปลง และน้ำมีอุณหภูมิที่เหมาะสม อาจต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่พวกมันบางตัวจะเดินทางข้ามมหาสมุทรแปซิฟิก ระหว่างอินโดนีเซียกับชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งรวมเป็นระยะทาง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร แต่พวกมันจะหาจุดที่ต้องการได้อย่างไรล่ะ ถ้าพ่อแม่ของมันไม่สามารถส่ง location มาให้ได้ นักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกมันนำทางโดยใช้เส้นที่มองไม่เห็นของสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งแนวชายฝั่งแต่ละส่วนจะมีลักษณะของสนามแม่เหล็กที่เป็นเอกลักษณ์ เต่าจะเดินทางไปยังที่นั่นโดยใช้เข็มทิศชีวภาพในร่างกาย สนามแม่เหล็กจะเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ แต่ก็มีความแน่นอน พวกมันจึงต้องเปลี่ยนสถานที่วางไข่ไปตามนั้น ปลาแซลมอนเกิดในลำธารน้ำจืด และย้ายลงสู่มหาสมุทรตั้งแต่ยังเป็นลูกปลา ปลาแซลมอนแอตแลนติกมีสีน้ำตาล และจะเห็นพวกมันอพยพกันเป็นกลุ่มในระยะทางหลายร้อยกิโลเมตร และเปลี่ยนเป็นสีเงินในมหาสมุทร พวกมันเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร ปลาแซลมอนที่โตเต็มวัยจะอยู่ในมหาสมุทรนาน หนึ่งถึงห้า ปี โดยกินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร จากนั้นก็ถึงเวลาที่พวกมันจะต้องกลับสู่แหล่งน้ำจืดเพื่อวางไข่ ระหว่างทางกลับไปยังที่ผสมพันธุ์ พวกมันต้องว่ายทวนกระแสน้ำในลำธารบนภูเขาหลายพันเมตร การเดินทางที่ท้าทายนี้เรียกว่าแซลมอนรัน พวกมันออกเดินทางครั้งนี้เพราะรู้ว่าลำธารที่พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปนั้นดีสำหรับการวางไข่ และจะได้พบกับสายพันธุ์ที่เหมาะสมจะผสมพันธุ์ด้วย ลูกปลาแซลมอนจำกลิ่นลำธารที่มันเกิดได้ และอาจจำจุดต่างๆระหว่างทางไปทะเลเพื่อกลับมาอีกครั้ง เช่นเดียวกับเต่าทะเล พวกมันใช้สนามแม่เหล็กโลกเป็นเข็มทิศในการเดินทาง ปลาแซลมอนแปซิฟิกและปลาแซลมอนแอตแลนติกตัวผู้ส่วนใหญ่จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ไม่กี่สัปดาห์หลังวางไข่ และปลาแซลมอนแอตแลนติกตัวเมียบางตัวก็รอด และอพยพกลับคืนสู่มหาสมุทร กวางคาริบูหรือกวางเรนเดียร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบนบกที่เดินทางอพยพได้ไกลที่สุด ทุกฤดูใบไม้ผลิ พวกมันเดินทางไกลประมาณ หกร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรใน阿拉สกา ตั้งแต่ฤดูหนาวไปจนถึงแหล่งหาอาหารในฤดูร้อน แต่ละตัวเดินทางได้ไกลถึง สี่พันแปดร้อย กิโลเมตร แต่การอพยพเป็นฝูงนั้นน่าตื่นเต้นกว่ามาก ฝูงที่ใหญ่ที่สุดมีสมาชิกอย่างน้อย สองแสนหกหมื่น ตัว และอาณาเขตในการอพยพครอบคลุมพื้นที่ใหญ่กว่าแคลิฟอร์เนีย นักวิทยาศาสตร์ติดปลอกคอวิทยุติดตามสมาชิกฝูงบางส่วน และถ่ายรูปเพื่อนับจำนวนพวกมันทั้งหมด การสำรวจจำนวนนี้จัดขึ้นทุกๆสามปีในสภาพอากาศที่ดี เพื่อดูว่าจำนวนของมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง และติดตามรูปแบบการอพยพของพวกมัน กวางคาริบูเติบโตผ่านความยากลำบากในการอพยพ เพื่อเลี้ยงลูกอ่อนอย่างปลอดภัย พวกมันอพยพไปพื้นที่ที่ห่างไกลซึ่งอินทรีทองคำ หมาป่า และหมีกริซลี่จะไม่รบกวนลูกกวางในช่วงที่มันอ่อนแอที่สุด เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่พวกมันต้องอพยพไปทางเหนือคือการหนีจากยุง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในช่วงเดือนที่อากาศอบอุ่น นอกจากนี้ พวกมันจะมีอาหารสดใหม่ในที่ที่อพยพไป การอพยพของพวกมันช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ที่พวกมันเดินทางผ่าน ซึ่งหมายความว่าทุ่งทุนดราต้องขอบคุณพวกมันสำหรับการฟื้นฟูและปกป้องทุ่งหญ้าเหล่านี้ วันเดอร์บีสหรือตัวนู เป็นญาติของละมั่งและเนื้อทราย พวกมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในที่ราบเซเรนเกติ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแอฟริกา เล็มหญ้าในทุ่งหญ้าสวรรณาทุกปีในช่วงปลายฤดูฝน โดยปกติในเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน วันเดอร์บีสหลายล้านตัวจะอพยพไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ เพื่อค้นหาทุ่งหญ้าเขียวขจีแล้วกลับมาอีกครั้ง การอพยพครั้งนี้น่าตื่นเต้นมาก จนถือเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกธรรมชาติ แต่น่าเศร้า เพราะวันเดอร์บีสบางตัวจะไปไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เนื่องจากพวกมันต้องข้ามแม่น้ำที่เต็มไปด้วยจระเข้ยักษ์และเดินทางผ่านสิงโตที่หิวโหยและสัตว์นักล่าอื่นๆ ถ้าคุณดูเส้นทางการอพยพของแมลงปอ คุณจะเรียกพวกมันได้ว่าเป็นนักเดินทางรอบโลกตัวจริง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเส้นทางหนึ่งที่ทอดยาวจากอินเดียไปยังมาลดีฟ เซเชล โมซัมบิก ยูกันดา และวกกลับมาอีกครั้งเป็นระยะทางอย่างน้อย หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เป็นการอพยพของแมลงที่ยาวนานที่สุดที่เรารู้จัก ดูเหมือนพวกมันจะออกเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เมื่ออุณหภูมิถึงจุดที่กำหนด และวันเริ่มยาวนานขึ้น พวกมันน่าจะอพยพตามฝนที่เริ่มในช่วงฤดูมรสุมในอินเดีย และมาถึงฤดูฝนในแอฟริกาตะวันออกและตอนใต้ แมลงที่เปราะบางตัวเดียวไม่สามารถเดินทางไกลขนาดนี้ได้ ดังนั้นมันจึงกลายเป็นการเดินทางที่มีแมลงปออยู่ถึงสี่รุ่น และแต่ละรุ่นล้วนมีบทบาทในการเดินทาง นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถติดเครื่องติดตามวิทยุกับแมลงปอเหมือนที่ทำกับสัตว์อื่นๆได้ เพราะมันตัวเล็กเกินไป ดังนั้นเพื่อรวบรวมข้อมูลเส้นทางในการอพยพ พวกเขาได้วิเคราะห์ข้อมูล ยี่สิบเอ็ด ปีจากนักวิทยาศาสตร์อาสาสมัคร และตัวอย่างปีกจากพิพิธภัณฑ์ ตัวอย่างแต่ละอันมีรหัสทางเคมีที่สามารถบอกได้คร่าวๆว่าแมลงมาจากไหน ข้อมูลนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าแมลงปอเหล่านี้เดินทางได้ไกลแค่ไหนเมื่อโตเต็มวัย ช้างเดินทางข้ามแอฟริกามานานหลายศตวรรษ พวกมันใช้ความทรงจำของผู้นำโขลง และการไปตามเส้นทางอพยพที่ยากลำบาก หัวหน้าโขลงตัวใหญ่จะพาทุกตัวไปหาแหล่งอาหารและน้ำเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนแปลง พวกมันยังอพยพเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์ ช้างได้พัฒนาวิธีการสื่อสารของมันเอง เพื่อถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น พวกมันใช้การหลั่งสารเคมี การสั่นสะเทือน ท่าทาง และการสัมผัส เมื่อเร็วๆนี้ หลายประเทศในแอฟริกาได้ฟื้นฟูเส้นทางอพยพของช้างที่เก่าแก่ที่สุดบางส่วน ช้างเหล่านี้มักจะหลีกเลี่ยงพื้นที่อันตรายมาหลายรุ่นแล้ว และเมื่อพวกมันรู้ว่าเส้นทางนั้นปลอดภัย มันก็กลับมาใช้เส้นทางนั้นอีกครั้ง